ณ ป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีนกฮูกน้อยชื่อปัญญาอาศัยอยู่บนต้นไม้สูง ปัญญาแตกต่างจากนกฮูกตัวอื่นๆ เพราะเขาชอบอ่านหนังสือมากกว่าการนอนในตอนกลางวัน ทุกเช้า เมื่อสัตว์อื่นๆ เริ่มเข้านอน ปัญญาจะหยิบหนังสือเล่มโปรดขึ้นมาอ่าน เขาอ่านเรื่องราวมากมาย ทั้งการผจญภัย การค้นพบดินแดนใหม่ และความรู้เกี่ยวกับโลกกว้าง วันหนึ่งเกิดพายุใหญ่พัดผ่านป่า ทำให้สัตว์ทั้งหลายตื่นตระหนก ไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร ทุกคนรีบหนีเถอะ เสือดาวตะโกนไม่ อย่าวิ่งไปทางนั้น อันตรายหมีร้องบอก สัตว์ทั้งหลายสับสนวุ่นวาย แต่ปัญญากลับนิ่งสงบ ผมเคยอ่านเกี่ยวกับพายุในหนังสือปัญญาพูดเสียงดัง ถ้าเราขุดรูใต้ต้นไม้ใหญ่ทางทิศตะวันออก เราจะปลอดภัย พายุกำลังมาจากทิศตะวันตก ถึงแม้บางตัวจะสงสัย แต่ทุกตัวก็ทำตามคำแนะนำของปัญญา และทุกตัวก็ปลอดภัยจากพายุร้าย หลังจากเหตุการณ์นั้น สัตว์ทุกตัวต่างชื่นชมปัญญา เธอรู้ได้อย่างไรว่าต้องทำแบบนั้น กระต่ายน้อยถาม ฉันอ่านหนังสือเรื่องพายุ จำได้ว่าต้องหลบในที่ที่มั่นคง และอยู่ฝั่งตรงข้ามกับทิศทางลมปัญญาตอบ สัตว์ต่างๆ อยากอ่านหนังสือบ้าง ปัญญาก็เปิดโรงเรียนการอ่านขึ้นในป่า สัตว์ทุกตัวดีใจที่ได้อ่านหนังสือทุกวัน หนังสือไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นขุมทรัพย์แห่งปัญญาที่พวกเขาสามารถนำมาใช้ได้ทุกเมื่อ และนกฮูกน้อย ก็ภูมิใจที่ได้ช่วยให้เพื่อนๆ ค้นพบความมหัศจรรย์ของการอ่านหนังสือ สนุกไหมจ๊ะทุกคน แล้วมาฟังนิทานที่ฉันอ่านให้ฟังอีกนะ การฝึกอ่านทุกวันจะทำให้เราอ่านหนังสือเก่งขึ้นแน่นอน